ทุกคนร้าน Aroy dee ที่ดังมากทุกคนจ๋านี่อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยฮะ อย่างนี้เลยเนาะฮะ Aroy dee ครับทุกคนถนนตรงนี้ไปมณีนพรัตน์ใช่ไหมแล้วก็จะมีมูลเมืองซอย6เข้าไป Enjoy House ไงที่เราออกมาสวยมากบรรยากาศทุกคนคูเมือง ประตูท่าแพอยู่ข้างหน้าที่เป็นต้นสนตรงนี้ก็ถึงแล้วเป็นราชดำเนินใช่ไหมนี่ฮะ Aroy dee อยู่ตรงนี้จะปังมากไปเราเข้าไปข้างในกันเนาะ นี่ฮะเป็นใกล้ๆกับทางเข้าตลาดมิ่งเมืองแต่ทุกคนจ๋า โอ้ยนี่ฮะมูลเมือง6อยู่ข้างหน้าทุกคน ค่อยๆแผ่นกล้องเดี๋ยวจะปวดหัว ใช่ไหม มาหาทุกคนเข้าร้านได้แล้วจ้ะ นี่ฮะ โอ้ทุกคนมีเมนูเพียบๆเลยนะทุกคนจ๋า นี่ฮะ มีทำกันสดๆจานต่อจานเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคน สุดยอดทุกคนจ๋า บรรยากาศอบอุ่นมาก คนเข้าตลอดแต่ทุกคนจ๋า ดีแต่เรานั่งข้างในพอดีเลยทุกคน ทุกคนเรามาดูกันเนาะคร่าวๆก่อนเนาะก่อนอาหารจะมาข้าวซอยแน่นอน signature ข้าวผัดที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นในโลกนะจ๊ะ มีเมนูอื่นๆด้วยทุกคนต้อง อันนี้ ผัดกะเพรากุ้งอะไรประมาณนี้ฮะไก่มีหมดเลย ข้าวผัดสับปะรดก็มานะจ๊ะข้าวผัดแกงเขียวหวานอุ้ยเยอะเยอะเยอะทุกคนข้าวผัดหลากหลายมาก นะมาเปิดดูชัดๆกันแบบให้ผ่านตานี่ฮะ อันนี้แกงแดงค่ะเครื่องแกงแดง แกงแดงไก่นะฮะ อันนี้แกงเหลืองนะฮะ แกงแดงมัสมั่นก็มาจากทุกคนฝรั่งจะชอบแกงไทยมากร้านนี้เนี่ยเขาจะแบบรสชาติถูกใจชาวโลกนะจ๊ะเธอทุกคนครับ แน่นอนผัดไทยเมนูที่ชาวโลกเขาหลงรักข้าวซอยนี่น้ำซุปที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมติดอันดับ top เลยทุกคนอันดับหนึ่งเลย อันนี้ไก่ผัดขิงก็มีหมี่เขียว นะครับ ทุกคนดูสิอันนี้ผัดขี้เมา Drunken Yellow Noodle ทุกคน นี่ มะม่วงหิมพานต์ทุกคนจ๋ากาอยู่ยาร่วงหัวครกภาคใต้เขามีเรียกหลายชื่อมีเยอะมากที่ภาคใต้ผลมันจะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นเหมือนกับนวมชกมวยแล้วก็รูปร่างเหมือนไตอะไรประมาณนี้ทุกคน นะครับ ต้มยำกุ้งนะฮะ เมนูเขาเยอะแยะแต่แปะไก่ทุกคนนี่ อันนี้เป็นต้มข่าไก่ข้าวซอยไก่ นะฮะโจ๊กก็มาปอเปี๊ยะสปริงโรล นี่น้ำมะม่วงก็มีนะจ๊ะ ข้าวเหนียวมะม่วงเครื่องดื่มสมูทตี้น้ำอัดลมมีครบ ส้มตำก็ยังมาเลยครับทุกคนครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เปรี้ยวหวานทุกคน เปรี้ยวหวานปลาเป็นตัวๆเลยนะครับทุกคนโอเคโอ้ยคนเข้าเห็นไหมบอกแล้วนี่ขนาดมาเวลาที่ไม่น่าจะเต็มร้านก็ยังจะเต็มจนได้ทุกคนครับ นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ทำกันสดๆหน้าร้านเลยจานต่อจานนะฮะชามต่อชามเลยนะครับไม่มีแบ่งกันนะฮะเป็นครั้งๆเลยสดๆเลย รสชาติเลยแบบ เขาเรียกว่าเที่ยงแท้แน่นอนจ้ะทุกคนนี่คือ Aroy dee นะฮะสำหรับคลิปนี้ เราโพสต์ลงไปก่อนเนาะ